พอดีเลยสอง
ที่เดิม
มีสามอันนะคะแม่แม่เขาบอก
อยู่มองเก็บของที่เดิม
บันไดสอง บันไดนะ
จะใส่อยู่บ่ตรงนี้ จะใส่กับเป็นสาม
ใส่อยู่ค่ะห้องผู้เฒ่า
เป็นสาม
ห้องผู้เฒ่าเวลาคือของน้ำ
เป็นสามพอดี
แล้วเพิ่นขึ้นถึงมาล้างมือ เพราะเขาประเทศสิ่งน้ำข้างหน้าเลยค่ะ
เป็นสามพอดีก็จะใส่
ได้มันพอดีมันพอดีแหละค่ะ
ใครมาอีกแล้ว
แต่ว่าเอฟซีไม่ได้ผู้เฒ่า นี่เขาทมมีแต่ชุดโหดด้วย
ป้าทำอ่างล้างมือ ต้องทำทางเดินขึ้นข้างนั้นแหละมันจะลื่นล้ม
ตั้ง
ถ้าดินมันจะลูกหลัง
ไม่ใช่สีสันเนี่ย
ผู้ใดไหน
พี่สาวสวัสดีจ้ะมาแล้วบอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ อาป้าตรงนี้บอก
เดี๋ยวดูที่พี่แอนสวยป่ะ ความลงมันถูกทางนะเออ
ไม่อันนี้ตะปูเลย
เอาเหรอเอาความลงความลง
ตะปู
ไม่มีแผงงามเลยว่ะ
ผมมีแผ่นแต่งามๆดิ
ห่างไปมันห่างไป
เดี๋ยวเราก็ต้องเอาหินมาโรยไหมแอน
รู้แล้วแต่มันห่างไปคนแก่จะก้าวยังไงหรอ เนี่ยประมาณนี้ แล้วเอาหินมาใส่ไม่เต็มร่อง เอาอีก
กอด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 โอ้
ดีไว้ป้า
สู้ใจอันนี้
วาง
ป้าสมดีก็มาด้วย
เดี๋ยวลุยงานอยู่ลุยงานอยู่สวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีค่ะ
กว่าจะถึงได้
สวัสดีค่ะ ไป
โอ้ทำอะไรกันนี่
มาพอดีเลยมาตรงป้าแตนอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ขอกอดหน่อย
<laughs> กดอีกแล้ว
ตัดผมใหม่มาหรือเปล่า
ตัดผมใหม่
ตัดผมใหม่
ฝากกอดอันนี้ไปให้ใครก็ไม่รู้คนนึงคิดถึงอยู่ไม่อยากพูดหลาย
รู้เลยว่าใครมา
เห็นอยู่ว่า พี่สโนอยู่ไหน
ดีค่ะ
ที่เหลือก็จัด
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
ทาง
พี่ส
ค่ะ
ด้านหน้าหรือเปล่า
โน ฮะ
จัดให้มันดูว่าโอเคพี่แอน
อยู่ทางด้านหน้าหรือเปล่า
จ้า
จัดให้มันดูว่าโอเคนะ
แล้วอันนี้เราจะทำอะไรนี่
อันนี้จะก้าวได้
เอาให้ก้าวให้พอดีนะ
เดินทางไหนเราจะดูกระจกออกจากห้องน้ำ
ให้รับผิดชอบด้วยตรงนี้น่ะ
โอ้
เขาเดินเข้ามาดูโอ
ต้องโซ่ออกมาทางนี้เด้เนี่ย
้ยเอา ส่องกระจกสงบ
แล้วต้องเอาหินลงอีกไหมป้า
เอาหินโรยจ้ะ
ดูแล้ว
อ่างข้าง
เดี๋
เดี๋ยวเราต้องไปขนหิน
ใน
ยวนะแอน
เดี๋ยวเขาไปเอาหญ้ามาก่อน
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด
ใครงามเลิศ
ใครงามเลิศในวังปู่ค่อยเอง
กระจกบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะเมื่อกี้หลับตา ขอ
เดี๋ยวกระจกแตกแน่
กระจกมันจะร้าวเด้อพี่เด้อ เออเอา
เดี๋ยวค่อยเอากาแฟมาเพิ่ม
เดี๋ยวเรารอหญ้าเทียมก่อน
นี่ทำให้เดินสะดวกนะพี่แอนคิดเอาแล้วกันกับป้าดาเหรอทำให้มัน
จ้าจ้า
จ้า
เดินสะดวก
เดี๋
ทำให้
ยวแอนร้านกาแฟเราอยู่ตรงไหน
นี่เข้าไปเลย เอาของอะไรเข้าไปอยู่ข้างในเลยเจ๊
ของอะไร
เอาเจ๊ซื้อเลย
ฉันนอนนี่นะถ้าฉันนอนนี่วุ่นแน่
ไม่วุ่นแน่เต็มร้านแล้วตอนนี้ของน่ะ
ฉันจะป่วนยายนี่คน
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวจะไปจะไป
เดี๋ยวของล่ะ ของล่ะ
บอก
ของคนลงยัง
ของอยู่ในรถ
ไปเอาของก่อน
รถเกินหนัก
โอ้ย
เดี๋ยวเขาถ่ายหน่อย
มาได้หลายคนเลยเนาะ
ถ่ายกับคนสวยเดี๋ยวอ้อน
โอ้ยทำไมเอาแดดใส่หน้า
มาแล้วพี่สาวหนูมาแล้ว
ทำไมได้หลายคนจังเลย
พี่สาวหนูมาแล้วนะ FC
โอ้ย
แดดมันส่องหน้า
อ่ะ
เหี่ยวแดด
ลงมาว่าโอ้
โอ้โหดูฮะนี่ฮะ FC
เครียดเลยนะ
ระหว่างฉันกับป้าดาน่ะ
อาจารย์การกลัวงาน ป้าดา
โอ้ยป้าดาน่ะแก่
ป้า
อันนี้
กว่าอยู่แล้ว
ดา
กลั
อย่าพึ่งเด้อเดี๋ยวค่อยไปด้วย
วดำนะทุกคน
เดี๋ยวนะ ดูแอนเนี่ยเป็นตาย่านจังเลยอ่ะ
เอาวางบ่ได้บ่ เอาวางลงมันจะได้ทุกคน
เดี๋ยว ยายสมร
เดี๋ยว
จ๋า
น้องแอนอ่ะ มันหุ่นสวยแล้วแต่เราก็หุ่นสวยกว่ามันอีก เอาข้างเข้าดีกว่าป้าสมร
เดี๋ยว
เพราะเอาตัว
เอาข้างยายเหรอ
ข้างค่อยนี่แหละ
ยายก็อ้วน พูดนี่ไม่ได้ที่นี่
ไม่ใช่
ไม่ได้อยู่ใกล้
เอาจะเอาอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาอยาก
สวัสดีค่ะ
อะไรสวัสดีจะไป
สวัสดีค่ะ พี่สาวที่แสนดีและสวยมากขอกอดหน่อยนะ
อุ้ย
คนสวย
อ่ะ FC
จักรจีพุง
นี่เขาสามชั้นเห็นบอกเขาอ้วนแขน
เอาอีมาเซอร์ ฮะ
เขาอ้วนแขนนะ
เอาใส่ไหมไม้เนี่ย
ไหน
ไม้เอาใส่ตรงนี้ไหม
เขาบอกว่าเขาสาม
ไม้บ่
มีหกกัน
ใส่ไหม
ไม่ทำยังไงมันไม่ให้มันเติร์ดเด้
ไม่เป็นไรเอามันหลบไว้ข้างในนั่นแหละ
ดี
ไม่ต้องเอาอีกหมดหรือยัง
ของแล้วมันเหี่ยวเกิน
จริงจริง
ยัง
เอาไปอีกอันนึงไม้นะ
ใส่ตรงนั้นบอก
แม่น
คือจะใส่ตรงนี้
ใส่ตรงนั้นแหละอีกนั่น
ใส่ตรงนี้บอก
แม่น
เบรก
พนักงานแบก
นะเบรก
ต้องใส่อีกอันนึงถ้าจะไม้ตรงนี้ลงแล้ว
ตื่นต้น
เออ
โอ้ย
แต่ว่าตรงเนี้ยมันเติร์ดหน่อยมันเติร์ดทำไงมาให้มันเติร์ดหน่อย
ขุดลงอีก
เนี่ย
ก็ขุดลง
ขุดลงอีก
ใส่ลองดู
มา
ถ้ามันไม่พอดีก็ขุดลงอีกได้
ขุดอีกขุดอีก
ขุดลงอีกถ้ามันเติร์ดนะแล้วมัน
เดี๋ยวต้องทำเป็นบันไดเนาะ
ให้มันเป็น
จะเติน
ได้
กระพักแล้วก็ใส่ปุ๊บเลย
ทำให้เป็นสามขั้นนะเหมือนเดินขึ้นเลยได้
กระเป๋าค่อยหา
เอาอีกแล้ว
คุณเด็กป้าดา
ไหน
โน่นไม่แม่นบอก
บดนี้
โอ้ยขอสิหาพอเห็น
เห็นเจ้าว่างอยู่ฮะ
ถ้าไม่กระเป๋าก็โทรศัพท์สองอย่าง
เพิ่นไปเอาอีทแต่เพิ่นวางไว้ฮะ
เย็นด้วยอยู่นี่นะ หนาวไหมพี่แอนกลางคืนน่ะหนาวไหม
ฮะ
หนาว หนาวเมื่อคืนนี้หนาว
เย็นอยู่เย็นอยู่
เมื่อคืนนี้หนาวคืนวานนี้ไม่หนาว
เย็นอยู่แต่วันก่อนร้อนมากเข้าร้านเลยขนของเข้าร้านเลยนะ
พี่หมวยเจ๊หนูร้อนความดันขึ้น
เหรอ เย็นเย็นเย็น
หนูบอก 17 องศาคุณบอกว่าร้อน
ใส่ลองดู ใส่หินมาให้ใส่ลองเบิ่ง อย่าให้มันพลิกเด้อ
นี่ก็เนี่ยได้เอาขี้ดินเอาดินเข้า
เอาดินเขามันก็บอกพลิกแล้วอีกอันนึงพอดีอีกขั้นนึงพอดี
ไปแบกมายายอย่าว่าอย่างเดียวยายไปแบกมายาย
ไม้ มาอยู่ตรงไหนไม้น่ะเด้ป้าดาไปเอา
อย่าเด้อยาย ยายไปแบกมา ไปแบกมาอยู่ตรงต้นนั้นน่ะ
พอแล้ว
อ่ะมาแล้วบอก
นี่ บอสต้องขุดเอาบอก
บอสจะเอามาเอาหินมาเอาหินมาใส่
ไม่ขุดออก โอ้ใจหินมาใส่อีก
ไม่หลบเขาจะทำงานยายยายไม่ได้ทำออกไป
อ๋อจะใส่หินด้วยเหรอ
เอาหิน
ไปคนหินมายายไปคนหินมาแล้วกัน
มาโรย
โอ้โอเค
สวัสดีจ้ากำลังทำห้องน้ำ
อันนี้ค่ะ
โอเคแล้วโอเค
แต่ว่าเวลาเข้าห้องน้ำเสร็จจะล้างมือใช่ไหมคะก็เลยทำที่เดินขึ้นไปล้างมือ เพราะดินมันสูงมาก
มันจะก้าวมันจะก้าว
ก็เลยเอานี่มาใส่นะคะ
มันจะก้าว
ป้าลองดูดิขาสั้นๆพอดี
โอ้โห
ใส่ขายาวพอดีขาสั้นไม่ได้
เอาถอยมาอีก
แม่สีไปไหนล่ะ
ถอยจะขยับเอา ขยับเอา
แกมันก็ถึงเร็วนะ
ขยับตัวเดียวเอา
รีบขยับอีกป้า
สอง
ขยับตัวนี้
แล้วตัวนี้
นิดนึงเออก็
ขยับตัวนี้ก็น้อยนึง
ไหม
ที่ต้องกระจกใสเท่าไหร่มันงามหรอก
ไม่
คนงามก็งามคือเก่าบ่
คนงามกับงามเท่าเก่านะกระจกวิเศษบอกครับ
ไปเอาหินมาจะเทลองมึงดูงามบ่
อ่ะเอา
ไปงามเลิศในปัตตภี
ไปคนหินกัน
ไปงามเลิศในปัตตภี
เอาหินมาเทให้มันพอดีกับนี่ พอดีกับไม้เลย เราจะส่งลงนิดหน่อยเดี๋ยวตอนนี้มันเยอะงง
โอเค โอ้สวยงาม
วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะ
สวยงามมาก FC สวยงามมากเลยนะคะ FC ทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะขนหินเนาะ
รับผิดชอบ
มาแล้วพี่สาวเราฮะนู่น ขนของเข้าร้านแล้วฮะ ไปมาแล้วนะฮะถ้วยกาแฟค่ะทุกท่านผู้ชม
อะไรนะ
อ้าว มาแล้ว
อุ้ยมาโก้
ก็เฮาบอกอามิอามาอยู่นี่
อันนั้นถ้วยก๋วยเตี๋ยวไปเลยค่ะ
ข้าวก็เลยบอก
น้ำแข็งใสอยู่ไหนคะ
นู่นนู่นนู่น เจ๊ชมดีทางนู้น
ผิดร้าน
นู่นสีแดงนู่น ไอ้นี่ไปไหนอะพี่แอนตอนนี้ไปไหน
โอเค โอ้ยแดด ไอ้ที่ว่านะนะกาแฟเราแล้วก็ไอ้น้ำร้อนน่ะนะแอน
เออ
โอเค
มี จะกินเลยโอเค
ใครมีในตู้น่ะ
เออ
เออไม่ใช่ในตู้ในรถกินกาแฟมานั้นพาเยี่ยวอุ้ย